อันนี้เราก็จะยกนะครับช่างเมย์ยกคอยร้อนมาแล้วครับ ครับผู้ช่วยนะครับ โดนช่างแมวหลอกมาจาก YouTube จัดการเสร็จแล้วนะครับอ๋อน็อตเตรียมยังไหม
อือฮึ
อ่ะ คงต้องวางยกก่อนนะครับ
เอาละ
ก็ใส่ขายางนะครับ ลองกันสั่นสะเทือนนะครับกันดังนะครับ ยกมาแล้วเมื่อกี้ ช่วยยกนะครับหนักนะครับ ก็ทำให้ท่านเห็นนะครับ นี้ก็ห่างหน่อยนะครับเดี๋ยวระบายความร้อนไม่ได้นะครับ
เอาเบรกเกอร์ไว้มันบอกกันไปซื้อเลย
เดี๋ยวห่อจะไปซื้อ ยก เลื่อนหน่อยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวยางมันเลย เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้กัน ยางมันเลยไปนิดนึงครับ พอเราก็ทำสโลปเอา เกียร์ปล่อย
เนี่ยเบิดหรอวะ
เอาให้มันอีกตัว
สี่ตัวนะ
ว่าสองตัวนึงมา
เดี๋ยวเอา
ใส่ตัวไหนใส่ได้ใส่ก่อนนะครับ ตรงด้านในต้องเลื่อนลงมาหน่อยนะครับให้มันระบายความร้อนได้นะครับ บางทีถ้าชิดผนังมากจะระบายความร้อนไม่ได้ ตัวนี้ถ้าดีต้องเพิ่มกำบังลมนะครับเอียงด้านข้างออกไปนะครับ จะช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้จะเข้าออกมาตรงๆนี้ ก็เดี๋ยวค่อยเสนอ เจ้าของตึกเขาอีกทีนะครับ ถ้าไม่เอาก็แล้วแต่ละเสนอไป ไม่ยกดิ ทับยางอยู่ ยกอีกยางไม่ลงล็อกอ่ะ
ได้หรอวะ
อ่ะ วางลง ดูไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ อ่ะเลื่อน นะได้ พอเราพอดีเกินไปแล้วนะ ตัวนี้คอย แล้วก็ฟิกตามท่อนะครับ ย้ายมา
เบอร์10นี่หรอวะ
มีมาขันเลย อาจจะไม่สวยหรูอะไรมากมาย
ได้หรอวะ
เอามาขันเลย ให้เมย์จัดการ เกียร์เบอร์11ออกไปยังบอก ก็ร้อน ช่างมันจะขายของต่อ
ใส่เบอร์11
อ๋อให้ช่างเมย์ให้ช่างเมย์ไม่ใช่ให้ตากล้อง <laughs> ให้ทุกคน มันมานอก ท่อกันมาเลยไหม
อืม
อะไรวะ
อืม
นี่ท่อกันอยู่
เดี๋ยว
เอา นี่แน่นไปแล้ว รักใกล้เคียงกันมั้ง
เอา
แม่บ้านเขา QC นะ
คิวสีแบบบรูกับบ่ไหว ว่าหลักการ เห็นเขา ได้ก็จะได้น้ำข้าวโมเมนต์ เห็นบ่
แกะล้างง่ายๆเลยนี่
เห็นเขาได้ก็จะได้น้ำข้าวโมเมนต์ ในบ้านเราตอนนะ <laughs> เห็นเขาเห็นก็จะเห็นน้ำข้าว เด้อ
มันใกล้เคียงแล้ว เอาติดนี่มีแต่คนผู้อยากล้างแล้วมันเนี่ย ล้างง่าย ล้าง
ล้างซ่อมติดเอาวัตถุอย่าง
เอาจับแม้มันตามแล้วนะ
บ่
แต่กล้องมาห่างก็ได้ก็
ติดแล้ว
มาอันนี้ สองทางนี้ก็เห็น
ย้อนแสงอะแสงส่องมา
เสียตา ไม่เป็นไรผู้ชมทนได้ สีทนได้ ตรงเสียตาต้องทำใจแล้วนี้ยกกล้องหนักแล้วอย่างเงี้ยปวดแขนแล้ว แน่นหมดยัง
อืม
โอเค จัดการได้ตัว
พันทอยังไม่เอาหมด
พันท่อแล้วก็เตรียมนั่นแหละ ตากล้องหลบมานี้เดี๋ยวช่างเมย์เอานั่นเข้า ช่างเมย์พันเทปเผากัน เดี๋ยวละเทปเผาตัวไว้ใส่
คือทุกอย่างเอามาเพื่อทุกอย่าง นี่อยู่ในกระเป๋าในกระเป๋ามี
นี่เดี๋ยวละ ฮะ
กระเป๋า
เป่าเดี๋ยว
กระเป๋า
เป่า
อยู่นอกก็ได้มีปะ
คือไม่เห็นเหรอ
มึงเอามาแล้วมันบอก
มาอยู่เลยอ๋อนี่ พันข้างบนอะไรง่ายๆกัน เราพันเพชรเทากันนะครับเก็บงาน อ่ะ นี่ถ่ายไหม
นี่คนฮักมันนี่วะ
อย่ามันนั่นนะ พันมันเก็บได้มากันแล้วก็พันต่างหาก
บอกคือว่าทอแต้ทอบีอยู่นี่
ไม่ใช่บีสัน
บอกคือเป็นโคโลอยู่นี่วะคือเป็นนั่นเนาะ
อีกแล้วเขาเฮ็ดไว้เนาะ ไม่ได้เฮ็ดอย่างนี้ล่ะ ก็ต่อไง อย่ามันไม่คนละรั่ว ตามท่อเดิมนะครับท่อเก่าครับ มันเป็นท่อไม้ไอ้นั่นนี่ ถ้าดัดไหลจะสั้นนะเราจะพกถึงนู่นน่ะ ใช้ฝีมือหน่อยนะครับ ใครติดคนแรกก็โชคดีไป สบาย
นี่
คนที่สองคนที่สามนี่ <laughs> ท่อเริ่ม
สั้น
สั้นแล้วตัดสั้นแล้ว
เนาะมันเป็นตะทึ่งบ่วะ
ถึง ลองแล้วลง slope ลงเลย ไปตามหน้างาน ไม่ต้องเข้ามุมแล้วครับ <laughs> คนที่สองคนที่สามสงสัยเปลี่ยนท่อ <laughs> คนแรกนี่ยิ้มหน่อยเพราะท่อ4 เมตรไงยิ้มไง เหลือเฟือ <laughs> ตัดได้ หยิบพันเก็บมันงามได้ไหมชิดในนะ
น่าสิบตัดเนาะ
โอ้ย ใส่เนาะก็คือเฮาละยังสวยงามก็ต้องตัดมันเนาะ <laughs> สวยงามก็ต้องตัด
อันนี้ก็ได้ปะ อันนี้มันเอาปูนอัดเอาเนาะ
เดี๋ยวปูนอุดเอาครับมันปูนขาวอุดเอา พันยาวเลย ตามหน้างาน สายที่ไหนเราก็ถึงนั่น <laughs> คอยดูโชว์ช่างเมย์โชว์ตีกิฟอันนี้ <laughs> เห็นมันบุญตา
เห็นมาเยอะแล้ว
เห็นมาเยอะแล้ว
มีคนเบื้องล่างปกติคลิปนะ
โอ้เยอะเยอะเยอะ ลงเยอะลงเยอะ เดี๋ยวช่างเมย์ show off อันนี้ เดี๋ยวเปิดหน้าไหนก็เจอแต่ช่างแมวช่างแมวเปลี่ยนเป็นช่างเมย์บ้างเว้ยคนนี้เห็นบ่อยแล้วเปลี่ยนคน <laughs> สลับกันไป เนี่ยจะได้รู้ความลำบากโอ้กว่าจะถ่ายได้แต่ละคลิป <laughs> จะได้โดนคนบ่นนะตัวเองเราเขาบ่นแล้วเราคนบ่น มีค่อยๆพันนะครับ จะเบาเด้ออย่าเงียบเด้อ <laughs> ทำด้วยความปราณีตนะครับตอนนี้ เบาได้ก็ได้ดอกนี้เอ้ยก็จะได้ยินเสียงด้วย
สิแตะมันสิ
เอาเข้ากองเนี้ย เดี๋ยวคนดูหลับอีก ช่างคนนี้ทำงานจริงๆหลับเลยคนดูไม่ คนดูนั่งดูหลับเลย ไม่เป็นไร อันนี้ก็น่าจะพอดีมั้งของเดิมเขา เดี๋ยวให้โค้งให้เก็บอีกทีก็ได้ไหม มันพันไปเลยหมดเลยเหรอ ดัดโค้งอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ธรรมดา อยู่ทีละ10ยังอ่ะ10ก็พอครับ